หลวงปู่สิงห์ทอง ธัมมวโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าแก้วชุมพล จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นศิษย์ในองค์หลวงตามหาบัวที่องค์หลวงตายกย่องมาก หลวงตามหาบัวบอกว่าหลวงปู่สิงห์ทองนี้ ท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทสุขวิปัสสโก คือพระอรหันต์นั้นมีอยู่ทั้งหมด 4 ประเภท 1. ประเภทสุขวิปัสสโก 2. ประเภทเตวิชโช 3. ประเภทชละพิญโย 4. ประเภทปฏิสัมพิทัปปโต พระอรหันต์ประเภทสุขวิปัสสโก จะเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมแบบราบเรียบไม่หวือหวา ในทางตำราจะบอกว่าเป็นพระอรหันต์ที่เจริญวิปัสสนาล้วนๆ และในทางตำรามักจะแปลคำว่าสุขวิปัสสโกนี้ให้มีความหมายว่า เป็นผู้เห็นแจ้งแบบแห้งแล้ง ซึ่งตรงนี้องค์หลวงตามหาบัวบอกว่า ฟังแล้วมันไม่เข้าหู ใครกันที่บอกว่ามันแห้งแล้ง ลองมาปฏิบัติจนเข้าถึงสิ แล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่เขาว่า ในทางตำราอาจจะบอกว่าเนื่องด้วยเป็นพระอรหันต์ที่เจริญวิปัสสนาล้วนๆมา ท่านจึงเป็นพระอรหันต์ที่สามารถทำลายกิเลสได้ แต่จะไม่ได้คุณวิเศษอื่นๆตามมา เช่นไม่ได้หูทิพตาทิพเจโตปริยญาณเป็นต้น ซึ่งในจุดนี้ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติท่านมองว่า ตำราที่อธิบายไว้นั้นสวนทางกับความเป็นจริงยิ่งนัก เพราะโดยภาคปฏิบัติแล้วสมถะและวิปัสสนาจะแยกกันไม่ได้เลย จะบอกว่าบรรลุโดยการเจริญวิปัสสนาล้วนๆก็ไม่ถูก เนื่องด้วยปัญญาจะแจ่มแจ้งจนกลายเป็นวิปัสสนาได้ต้องอาศัยสมถะเป็นบาทฐานเท่านั้น ถ้าไม่มีสมถะเป็นบาทฐานแล้วจะเป็นวิปัสสนาไม่ได้เลย จะกลายเป็นวิปัสสนึกไปเสียทั้งหมด ดังนั้นองค์หลวงตามหาบัวท่านจึงบอกว่า พระอรหันต์สุขวิปัสสโกคือพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมแบบราบเรียบไม่หวือหวา กิเลสค่อยๆหมดไปหมดไป ซึ่งคำว่าบรรลุแบบราบเรียบหรือว่าไม่หวือหวานี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้คุณวิเศษอะไรเลยสักนิดเดียว ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า สมถะและวิปัสสนานั้นโดยภาคปฏิบัติมันแยกกันไม่ออก อย่างหลวงปู่สิงห์ทองนี้จะบอกว่าท่านไม่ได้คุณวิเศษอะไรเลยก็ไม่ถูกอีก เพราะถ้าใครได้ศึกษาชีวประวัติของท่านแล้ว จะเห็นว่าตัวหลวงปู่สิงห์ทองเองนั้น ท่านสามารถรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะละสังขารด้วยซ้ำไป ที่สำคัญก่อนจะละสังขารท่านยังส่งกระแสจิต ไปบอกลาครูบาอาจารย์รูปอื่นๆอีกด้วย ถ้าบรรลุแบบแห้งแล้งแล้วไม่ได้อะไรเลย ดังที่ตำราเขากล่าวไว้ ท่านย่อมทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอน เพราะความเป็นจริงมันมีว่า เนื่องจากสมถะและวิปัสสนาแยกกันไม่ได้นั่นแหละ เมื่อจิตเข้าถึงธรรมโดยอาศัยสมถะและวิปัสสนา หากถึงจุดที่ควรจะรู้เห็นมันก็จะรู้เห็นไปโดยหลักธรรมชาติ ยิ่งถ้าในอดีตชาติเคยมีวาสนาในทางรู้เห็นสิ่งแปลกๆลึกๆลับๆมาก่อน มันก็จะรู้เห็นในสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเอง ตรงนี้ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติท่านย้ำว่า คุณต้องลงมือปฏิบัติ แล้วคุณจะรู้ว่าความเป็นจริงกับตำรานั้นมันสวนทางกันยิ่งนัก หลวงปู่สิงห์ทอง ธัมมวโร นอกจากจะเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสโกแล้วท่านยังเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมได้โดยไม่ยากเย็นด้วย คือไม่ต้องทำความเพียรอะไรมากมายให้ยุ่งยาก ตรงนี้แอดมินไม่ได้พูดลอยๆนะครับ มีหลักฐานอ้างอิงจากหนังสือชีวประวัติของหลวงปู่จันทาถาวโร โดยหลวงปู่จันทานั้นท่านได้เล่าไว้เองว่า สมัยที่ท่านไปจำพรรษาที่วัดถ้ำกลองเพลกับหลวงปู่ขาวอนาลโยนั้น ตอนนั้นหลวงปู่ขาวได้เมตตาเล่าให้ฟังว่าท่านอาจารย์บุญซึ่งเป็นคนบ้านหนองไข่นกจังหวัดอุบลราชธานี บอกท่านว่าท่านขาว เรื่องพระนิพพานจะไม่เดินจงกรมภาวนายากดอก ผมนอนภาวนาคืนเดียวเท่านั้น นอนทับขวาบริกรรมพุทโธจิตสงบพับ คณิกะสมาธิเท่านั้นแหละ สติปัญญาเก็บกิเลสออกจากใจหมดในคืนนั้นไม่ยากอะไร หลวงปู่ขาวได้ยินดังนั้นก็ชื่นใจ หลวงปู่จันทาได้เล่าต่อไปอีกว่าทีนี้ผมเองอยู่กับหลวงปู่ขาวที่ถ้ำกลองเพล ท่านก็แนะนำว่าให้พากันศึกษากัน มันถึงจะดึงดูดกันในการทำความเพียร หมายความว่าให้พากันสนทนาธรรมกันบ้าง อยู่มาวันหนึ่ง ก็พากันสนทนาในเรื่องธรรมะกัน พูดเรื่องการทำความเพียร วันนั้นมีท่านอาจารย์สิงห์ทอง ท่านอาจารย์เพียร ท่านอาจารย์สุพัฒน์ ท่านอาจารย์บุญเพ็ง และอีกหลายๆองค์ พูดเรื่องการทำความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วองค์ที่หนึ่งก็ได้แก่ท่านอาจารย์คำบุ บ้านเหล่าเข้า จังหวัดอุบลราชธานี องค์ที่สองก็ได้แก่ผม หลวงปู่จันทานี่แหละ ที่ต้องทำความเพียรอดนอนผ่อนอาหารนั่นแหละ นอกนั้นไม่เอ่ยถึงเพราะติดสุขทำไม่ได้ ทีนี้ท่านอาจารย์สิงห์ทองท่านก็ได้พูดตัดสินให้ว่า โอ้ดีมาก ถ้าทำความเพียรอย่างนั้นได้ก็ดีมาก เป็นนิสัยเป็นปัจจัย แต่ตัวผมเองนั้นไม่อยากไปพระนิพพานดอกชีวิตนี้ภพนี้ อยากเล่นสนุกสนานกับหมู่เพื่อนไปก่อนนั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่งผมก็นอนเอาขาไขว่ห้างมือก่ายหน้าผาก นึกบริกรรมพุทโธดู จิตสงบพับ พอจิตสงบลงถึงอุปจาระนั่นแหละ กิเลสโลภะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาวิ่งเข้าป่าหมด หลั่งไหลเข้าป่าหมดไม่อยู่นะ ร้องเรียกบักใดให้อยู่ด้วยก็ไม่อยู่ กูจะกลัวผีหลอกมันก็ไม่ว่าไปหมด ผมได้พ้นจากวัฏทุกข์กิเลสวัฏกรรมวัฏหมดในขณะนอนนั้น จิตของผมได้เสวยวิบากกรรมดี คือโลกุตระธรรมพระนิพพาน โดยไม่ได้ทำความเพียรยากอย่างพวกท่านดอก หลวงปู่จันทาได้กล่าวสรุปว่านั่นแหละมันง่ายเสียอย่างนั้น เพราะเหตุใด เพราะภพเบื้องหลังปางก่อนโน้น ครูบาอาจารย์สององค์นี้คือท่านอาจารย์บุญ และท่านอาจารย์สิงห์ทองท่านก็เจริญมาไม่ใช่น้อย เจริญความดีมาเป็นนิสัยเป็นปัจจัยมาเต็มแล้ว อินทรีย์ธรรมแก่มาแล้วเหมือนดอกบัวพ้นน้ำ พอต้องแสงอาทิตย์ก็แย้มกลีบบาน มีสององค์เท่านั้นละพระยุคนี้สมัยนี้มีสององค์ที่ไม่ได้ทำความเพียรอะไรยาก นอกนั้นฟังข่าวแล้วโอ้ยสนั่นหวั่นไหวนะ เรื่องการทำความเพียรจนขนพองสยองเกล้า เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ใครที่ติดตามชมคลิปของแอดมินมาโดยตลอด อย่าเพิ่งสับสนหรือเอาไปปนกับคลิปเดิมๆนะครับ เพราะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่แอดมินเคยโพสต์ลงเกี่ยวกับเรื่อง ใครคือผู้บรรลุธรรมช้าที่สุดและไวที่สุดในบรรดาลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่น คือคลิปที่ลงไปแล้วนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องความช้าความเร็วของผู้บรรลุธรรม แต่คลิปที่ลงวันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องผู้บรรลุธรรมได้โดยไม่ยากเย็น ที่ต้องบอกกันเช่นนี้ก็เพราะเกรงว่าจะมีใครเอาไปดราม่าอีก สรุปว่าเรื่องของหลวงปู่สิงห์ทอง ธัมมวโรนี้ ท่านคือผู้ที่หลวงตามหาบัวยืนยันว่าเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสโก และเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมได้โดยไม่ยากเย็น แอดมินไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนประวัติของท่านไว้ เพราะมีเจ้าอื่นๆเขาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของท่านลงไว้แล้ว แอดมินจึงเลือกลงในประเด็นที่คนอื่นเขาไม่ได้ลงกัน หวังว่าน่าจะพอเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาสำหรับผู้ต้องการแบบอย่างทางพ้นทุกข์ได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่สละเวลารับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกัน ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายที่สุดนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุข ความเต็มอิ่มและบริบูรณ์แห่งธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ